กูไม่กินเหล้าแล้วมึงเป็นอะไร กูไม่กินเหล้ามึงควรจะดีใจ กูไม่กินเหล้าทำไมไม่พอใจ ที่กูไม่กินเหล้า กูไม่อยากตับแข็งตาย yeah yeah
ไปไหนมาไหนไม่มีภัยไม่อันตราย เรื่องดงเรื่องด่านไม่ต้องกลัวใครไม่สนใจ ขับรถช้าๆไม่ต้องรีบจะถึงบ้านปลอดภัย อยู่กับลูกหลานได้นานไม่ต้องเมา กูไม่รีบไปไหน กูไม่กินเหล้าแล้วมึงเป็นอะไร กูไม่กินเหล้ามึงควรจะดีใจ กูไม่กินเหล้าทำไมไม่พอใจ ที่คือกูไม่กินเหล้า กูไม่อยากตับแข็งตาย อยู่กับเพื่อนๆแต่แดกน้ำเปล่า กูต้องชนแก้ว กูไม่ได้แดกแลกเหล้า กินโค้กผสมน้ำใส่เพียวๆไม่ใส่เหล้า คืนนี้ดีอยู่ได้ยาวๆ เพราะกูไม่ได้เมา จะกินเหล้าก็กินไปไม่ต้องสนใจกู ใครจะเป็นยังไงจะทำอะไรในใจมันต้องรู้ ทำดีทำชั่วมีคนคอยตามคอยเสือกคอยดู กูเป็นยังเป็นอะไรก็ช่างนี่มันชีวิตกู yeah
กูไม่กินเหล้าแล้วมึงเป็นอะไร กูไม่กินเหล้ามึงควรจะดีใจ กูไม่กินเหล้าทำไมไม่พอใจ
ที่คือกูไม่กินเหล้า กูไม่อยากตับแข็งตาย yeah ไปไหนมาไหนไม่มีภัยไม่อันตราย เรื่องดงเรื่องด่านไม่ต้องกลัวใครไม่สนใจ ขับรถช้าๆไม่ต้องรีบถึงบ้านปลอดภัย อยู่กับลูกหลานได้นานไม่ต้องเมาไม่รีบไปไหน กูไม่กินเหล้าแล้วมึงเป็นอะไร กูไม่กินเหล้ามึงควรจะดีใจ กูไม่กินเหล้าทำไมไม่พอใจ ที่คือกูไม่กินเหล้า กูไม่อยากตับแข็งตาย กับเพื่อนๆแต่ไปแดกน้ำเปล่า กูต้องชนแก้ว กูไม่ได้แดกเหล้า กินโค้กผสมน้ำใส่เพียวๆไม่ใส่เหล้า คืนนี้อยู่ได้ยาวๆเพราะกูไม่ได้เมา จะกินเหล้าก็กินไปไม่ต้องสนใจกู ใครจะเป็นยังไงจะทำอะไรในใจมันต้องรู้ ทำดีทำชั่วมีคนคอยตามคอยเสือกคอยดู กูเป็นยังเป็นอะไรก็ช่างนี่มันชีวิตกู yeah
กูไม่กินเหล้าแล้วมึงเป็นอะไร กูไม่กินเหล้ามึงควรจะดีใจ
กูไม่กินเหล้าทำไมไม่พอใจ ที่คือกูไม่กินเหล้า กูไม่อยากตับแข็งตาย yeah กูอยากจะช่วยเพื่อนอยากไปอุดหนุนร้าน เงินเดือนยังน้อยไปใครไม่ได้ เป็นแบบนี้มานานนั่งกินแต่น้ำเปล่าเพราะเกรงใจทุกวัน ร้องรำทำเพลงไปไหนก็ไปกัน